สวัสดีครับแม่น้องพุ่มครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
จ้าค่ะ
ับ อ่าวันนี้ก็มามือเว้นมือเนาะ
ค่ะ
ให้ว่าเดี๋ยวจะบ่มากางเต็นท์นอนเฝ้าเป็นหมู่อยู่นี่วันต่อไป เออเพราะว่าย่านพลาดโอกาสที่คนที่ว่าถือน้ำเพิ่นเที่ยวแรก45ใบแม่นบ่
ค่ะ
แล้วก็เที่ยวที่สองนี่ว่าได้แห่ล้านคือกัน
ค่ะ
เอออย่าย่านพลาดโอกาสนั่นน่ะนะถ้าเที่ยวเพิ่นมาเพิ่นมาให้หยิบลอตเตอรี่นี่เฮาสิเฮาสิบ่ทันสถานการณ์
จ้ะ
เออ แต่ว่า หลังจากบวงสรวงมานี่ มีอหย่างคืบหน้าบ่ในส่วนตัวเลขของน้องภูมิ
แกฝันดีค่ะได้ไปบวงสรวงมื้อนั้นก็ไปน้องภูมิก็ไปจับเลขศูนย์หกให้
โอ
ก็ฝันดีฝันว่าสร้างมาบ้าน
้ สร้างมาบ้าน
ค่ะพ่อเพิ่นเป็นคนขี่มา
โอ้พ่อน้องภูมินี่เป็นผู้ขี้สร้างมา
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้มี FC เว้าอ่าเอ๊ะเพิ่นโทรมาถามอยู่ว่าพ่อน้องภูมิอายุเท่าไหร่ว่าซั่น
อายุสามสิบ
อายุสามสิบโอ้อายุสามสิบ
ค่ะ ยี่สิบเก้าจะเข้าสามสิบ
ยี่สิบเก้าจะเข้าสามสิบแล้ว
ค่ะค่ะ
ส่วนแม่น้องภูมิเองอายุเท่าไหร่
สามสิบค่ะ
โอ้
ได้ผัวเด็กหน่อย
โอ้โถไม่ธรรมดาจังโอ้ปวดแล้วเออเอาเออแล้ววันนี้ว่าเพื่อนลอตเตอรี่นี่ มีผู้ใดมาให้เพื่อนหยิบให้อีกบ่มีความคืบหน้าจังไดบ่มีผู้ใดมาให้หยิบลอตเตอรี่ได้เป็นตัวใดจังไดมีมีบ่มีบ่มีความคืบหน้าบ่
จ้า มีอยู่ค่ะ เจ้าประจำเพิ่นก็มาแล้วค่ะ
เจ้าประจำกันมาแล้ว
มาเมื่อวานนี่ค่ะ
เจ้าประจำน่ะ
จ้าแม่นค่ะแต่ว่าเพิ่นงอแงเมื่อวานนี่เพิ่นบ่ค่อยสบายแต่ว่ามื้อนี้เซาแล้วล่ะ
บ่
ค่ะพาไปหาหมอเซาแล้ว
อืม
มึนแล้ว
เจ้าประจำนี่คือไผเจ้าประจำ
เจ้าประจำที่เคยจับถึงนำตลอดล่ะค่ะ
โอ้
ที่ที่งวดเมื่อกี้ที่คลิปเมื่อกี้งวดเมื่อกี้นี่ไหมคะที่เพิ่นทายลงไหม
ที่ เจ้าสี่สิบห้าใบน่ะบ่
บ่ค่ะ
ฮะ
ลอตเตอรี่คนที่ขายที่เพิ่นถือนำตลอดที่น้อ้งภูมิจับแล้วถือนำตลอดไหมค่ะ
โอ เจ้ารถขายลอตเตอรี่ อ่าอันนี้ของขอแจ้งสักก่อนเด้อพ่อพี่น้องเด้อบ่แม่นเจ้าสี่สิบห้าใบบ่แม่นเจ้าที่เฉียดล้านนะครับ แต่ว่าเป็นเจ้าขายลอตเตอรี่
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เจ้าที่มาขายลอตเตอรี่
เพิ่นมาถ่ายเพิ่นมาถ่ายอยู่นี่ล่ะห่มอันอิหยังก็บักพร้าวนี่แหม
โอ้เพิ่นมาถ่ายอยู่นี่
น้องภูมิลงมาบัดนี้น้องภูมิก็อารมณ์บ่ค่อยดีก็เล่น จับแต่ว่าบ่เบิ่งดอกเลี้ยวบ่เลี้ยวเบิ่งดอกหันหน้าไปทางอื่นแต่ว่าหันนั่นสี่เก้า
อ่า
สี่ลงแต่ว่าเว้าเก้าแหมแต่ว่าสี่ลงศูนย์หกแหม
ครับ โอ้สี่ลงศูนย์หกแต่ว่าว่าว่าเก้าเอาสี่ตัวเก้าตัวนี่
จ้า จ้า แม่น
สี่ตัวเก้าตั้งแต่หยิบตั้งแต่ตองวดตัวนี่
ค่ะ
ปัดตัวยังคงที่ศูนย์หก
ก็เลยว่า
แม่นครับแม่น
แกบ่เบิ่งแต่ว่าแกสี่แกเว้าเก้าแล้วแกก็สี่ลงแล้วแกก็บ่สน
โอ้กับบ่ได้เนี่ยมฮอดลอตเตอรี่พร้อม
จ้าบ่แนม
บ่เหลียวเบิ่งแต่ว่า
จ้าบ่เหลียวเบิ่ง
พอดีในมือลงไปท่ม
จ้าจ้า
ปาด
ห้วยบนปูผ้าซี่บ่เหรอ
รับตาซี่กระถือตัวเก่า
บ่แม่นธรรมดาวันต่อไป
จ้า
ปาดปาดปาดโต
อ่าในส่วนของน้องภูมิก็ได้เนาะแต่ว่าบัดนี้เฮาก็มาล่อรุ่นเจ้าสุดท้ายก็คือเจ้า45ใบนี่เนาะเจ้าถูก
ค่ะว่าว่าสิจับตรงกันบ่
อืมว่าสิจบจับตรงกันบ่แล้วก็
จ้า
งวดแรกอีดีได้สี่ที่มาใบ
ค่ะ
อ่างวดต่อมากอะให้ว่าได้เชียร์ด้านเลย
ครับ
วันต่อไป
ค่ะ
เออ
เจ้าเจ้าเดียวเจ้าเก้าเนี่ยนะ
เจ้าเก่านี่บ่มาแม่นเจ้าเก่ามันมีเจ้าจับลอตเตอรี่เด้
ปาทีโต ครับ
มันมีเจ้าเออเจ้าขายลอตเตอรี่
เจ้าขายลอตเตอรี่กับ กับลูกค้ามากินข้าวอยู่ร้าน
ครับ
ครับลูกค้ามากินข้าวอยู่ร้าน
ค่ะ ค่ะ
เจ้า
อ่า
แม่นค่ะ
สี่สิบห้าใบเนี่ยก็คือลูกค้าที่มากินเขาวอยู่ร้าน
เออเจ้าที่ที่หาใบคือลูกค้า แมน
โอ้โตโต
เออส่วนเจ้าลอตเตอรี่นี่ก็ถือบ่หน่อย
ถึงน้ำเพื่อนตลอดค่ะ ตั้งแต่งวดศูนย์หกศูนย์เก้ามาพุ่นละค่ะ
โอ้ ถือมาตลอด
แม่นค่ะ
โอ้เจ้านี่ก็น่าจับตามอง
โอ้ย
เนาะอืม
ค่ะ
แต่ว่าหยิบกับหยิบยังคงที่ยังหยิบศูนย์หกอยู่ยังบ่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆหลังจากที่ฝันว่า
ค่ะ
อ่าพอน้องภูมินี่เนาะขี่สร้างเขาบ้าน
ค่ะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ก่อน
บ้านเลขที่ห้าค่ะ
บ้านเลขที่ห้าเสียงอีสานบ่นี่บ่แม่นที่เนาะ
บอค่ะหาตัวเดียว
โอ้ โหหาตัวเดียวอันนั้นหาสามตัว
จ้ะ ค่ะ
อ่าขี่สร้างเขามาบ้าน สร้างจักตัววันนี้พอคืนออกไปนี่
ประมาณโอ้หลายโตอยู่เด้ แต่ว่าโตที่พ่อเพื่อนขี่น่ะโตใหญ่กว่าหมู่ใหญ่แบบใหญ่เลย
บ่
ในความฝัน
ประมาณสี่หรือห้า
ประมาณแปดพุ่นละ
บู้ยสร้างแปดตัวเออเอาสร้างแปดตัวแปดเก้าสบ
หลายอยู่เด้
บอดี้
อืม
บ่จ้าหนูบ่ได้ตีใส่เลข
บ้านเลขที่ห้า
เอาง่าย
เออ
สร้างเก้า
อืม
เก้าหา
เศร้าสร้างนี่สร้างแปดตัวดิ
บ่หนูจำบ่ได้ดอกมันคลับคล้ายคลับคลานะแต่ว่าหลาย
โอ้มันหลายมันหลาย
หลายอยู่แต่ว่าก็บ่ถึงสิบดอกแต่ว่าหลาย
ในฝันคือบ่ขึ้นไปตั้งเฮียนนับให้จักบาทเนี่ย
<laughs> ลืมข้าว
บอกกับ
เออ
กลับมาเข้ากับเลขน้องพุ่มคือเก่าเพราะ
อืมเข้าคือเก่า
ความหมายนี่คือว่าจ้า
ว่าบ้านเลขที่ห้าอย่าลืมว่าหาตัวเดียวมันเป็นหาศูนย์ศูนย์หากันไหนเด้
เออ โอ้
จ้า
นั่นเออเออนั่น
ถ้าโดยปกติแล้วครับ
แม่นค่ะ
นั่นนั่นนั่นกันสิมองไปอีกหลายแง่เนาะ
แมน
ก็เป็นไปได้เออแต่ว่าบัดนี้ก็คือเฮาต้องรอนั่นละ
ครับ
รอลูกค้ามากินข้าวนี่ละที่เพิ่นได้ที่ที่มาใบนี่ละตอนนี้รอรอว่ากันหยิบตัวเดียวกันนี่เฮาก็เตรียมขายเขาวพัดล้านอ่าเตรียมร้อยเขาเมียไปขายทางรถบาดนี้เนาะเออ
ครับ จังๆเลยเนาะ
เออส่วนตัวแม่น้องภูมินี่เดี๋ยวนี้นี่อยู่ในเซฟนี่มากกว่าร้อยใบ
ตัวนี้มาต่อตัวนี้น้องพุ่มจับให้น้องพุ่มจับให้เนี่ย
ตัวนี้เฉพาะศูนย์หก อืม
อิหยังลูก
เฉพาะศูนย์หกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่น้องพูดมีที่เด็ดเดี๋ยวสิโชว์ลอตเตอรี่ให้เบิ่งอ่าอ่าสิโชว์ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่อยู่นี่บ่
อยู่
เออเอามาโชว์เนี่ยเอามาโชว์เนี่ยโอ้ยอ่าง FC จังหน่อยเนี่ยปัจจิว่ามีแต่คุยเถอะนะกล้าซื้ออยู่บ่เนาะปัจจิว่า
อย่าลืมนะจ้าหกกับเก้าตัวเดียวกัน ซื้อไว้ที่คืออันนี้เก้าศูนย์กับหกศูนย์
บ่ อย่าลืมหกกับเก้าตัวเดียวกัน
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าหกศูนย์ศูนย์หก
อันอันที่เอามาโชว์นี่คือ ส่วนนิดนึงแม่นบ่
ครับผมส่วน
ค่ะอยู่น้ำ
ส่วนนิดนึง
นิดนึง
อยู่น้ำแฟนกับมีอีกค่ะ
เอออยู่น้ำสามีเพิ่นก็มีอีก อยู่น้ำเพิ่นก็หลายอ่าเฮาก็สิมาเบิ่งน้ำเพิ่นนี่เพิ่นเพิ่นสิโชว์ให้เบิ่งนี่ว่าเป็นจังไดในส่วนตัวเลขมีตัวใดแน่ลอตเตอรี่เอองวดก่อนซื้อแต่ลอตเตอรี่ พี่น้องเอ้ย807เนาะซื้อกำบักง่างหนึง
แปดศูนย์เจ็ด
ออกมา807ว่าเสียไปคืนเงินดีใจว่าซั่นเขาบอกว่า
ศูนย์เจ็ด
คุณถูกรางวัลที่หกว่าซั่น เออเอาโหนะครับ
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวที่ซุ่มเขาให้เบิ่งใกล้ๆเอานั่นละเอาไว้หั่นละเอาจับเบิ่งสั้นไว้ เออนั่นนะเดี๋ยวสิจ่อให้เบิ่งบัดเอา
อืมเห็นเห็นเห็นชัดเจน
อ่าเห็นชัดเจนอยู่นะเอาเนาะอันนี้ก็ได้เออ
โอ้มีแต่อย่างเดียวตัวนี้ศูนย์หกหกศูนย์แล้วก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนาะ
ค่ะ
อ่าอ่า
อย่างเดียวเลยอย่างเดียว
สาเหตุศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่สาเหตุมาจากหกกับเก้าตัวเดียวกัน
ครับ
ค่ะ แม่นค่ะ
เนาะ ไม่มีตัวอื่นปนเลย
บ่ค่ะ
บ่มีเลยเนาะ
แม่น้องพุ่มเห็นว่ามั่นใจหกศูนย์ศูนย์หกเท่านั้น
ครับ
แล้วก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เท่านั้น
อันนี้คือตัวมั่นใจที่สุดแล้ว
คันออก อ่าคันออกตัวนี้ประกาศเลย เศรษฐีใหม่ จากเคยเป็นส่งยุคกจิกลายเป็นเสีย
จ้ะ
เอออ่ะโจ้อากาศชัดเจนนะครับพ่อพี่น้องในส่วนของตัวเลขแม่น้องภูมิอ่างวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้า
ค่ะ
ครับ
วันต่อไป คนมีโชคไปจับไปไปลอตเตอรี่แม่น้องภูมิน่ะ
จับไปตั้งแต่มือมือบวงสรวง
มา
ครับ
มือบางสวงก็จัดแล้ว
จัดแล้วเรียบร้อย
จัดแปดศูนย์ว่ะ เออจัดไปแล้วหกศูนย์เนาะเป็นยังไงในส่วนของ
ครับจับไปนิดหน่อยครับนิดหน่อย
คำผ้าพาโชค
อ่า ผู้ใดก่อนนี่
คำผ้าพาโชคค่ะ
โอ้คำผ้าผ้าโศกอ่ะคำผ้าผ้าโศกเป็นไหน
จับเป็นปึ้ง
จัดไปคือกันครับ
อันนี้
จัดเป็นเกลือ
อันนี้หอบหอบหนึงนี่
โอ้ย
เขามาว่าโชคนี่หอบหนึง
หกศูนย์กับเก้าศูนย์นี่ปึ๊กหนึ่งเลยล่ะ
อ่ะ อ่า อืมไอ้ว่าจีว่าว่าแต่ส่งว่าว่าแต่เสียฮอดเสียหนังอันนี้
แม่น
คันตือตัวนี้คันออกตัวนี้เนาะไปไปลอตเตอรี่ไม่ต้องพูดนะ
จับไปตั้งแต่มือมือบวงสรวง
มา
ครับ
มือบางสวงก็จัดแล้ว
จัดแล้วเรียบร้อย
จัดแปดศูนย์ว่ะ เออจัดไปแล้วหกศูนย์เนาะเป็นยังไงในส่วนของ
ครับจับไปนิดหน่อยครับนิดหน่อย
คำผ้าพาโชค
อ่า ผู้ใดก่อนนี่
คำผ้าพาโชคค่ะ
โอ้คำผ้าผ้าโศกอ่ะคำผ้าผ้าโศกเป็นไหน
อ่าจัดไปคือกันครับ
จับเป็นปึ้ง
อันนี้
จัดเป็นเกลือ
อันนี้หอบหอบหนึงนี่
โอ้ย
เขามาว่าโชคนี่หอบหนึง
อ่ะ
หกศูนย์กับเก้าศูนย์นี่ปึ๊กหนึ่งเลยล่ะ
อ่า อืมไอ้ว่าจีว่าว่าแต่ส่งว่าว่าแต่เสียฮอดเสียหนังอันนี้คันตือตัวนี้คันออกตัวนี้เนาะ
แม่น
คักคักคักบัดนี้เดี๋ยวเพิ่นว่าสิมามื้อใดเพิ่นเว้าสู่ฟังบ่ล่ะ
บ่ค่ะ เพิ่นบ่ได้โทรมางวดนี้น่าสิเป็นมื้ออื่น
บ่
เพราะว่าเพิ่นเป็นเพิ่นอั่นบ่ว่างแหมค่ะเพิ่นเฮ็ดงาน
โอ้เพิ่นเฮ็ดงานแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิมาอยู่
น่าสิเป็นมื้ออื่น แม่นค่ะ เพิ่นบอกแต่ก่อต่องวดแล้วค่ะว่าสิมาอยู่
เนาะ
ถ้าถูกสิมา
โอ้ อื
สิมาให้น้องภูมิจับลอตเตอรี่ให้นี่ล่ะจ้ะ
ม อืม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 แล้วบัดนี้คือว่า มีญาติพี่น้องเฮ็ดช่อง YouTube
ค่ะ
บ่
ค่ะ
ห่วยสร้างว่าแต่
ถ้าอยากรับส้มก่อนก็ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะ
อ้าวบาดนี้หมู่เฮา
ช่องพี่น้องกันอยู่บ้านตรงข้ามนี่ล่ะค่ะ
เฮาสิไปอยู่วงไหนบัดนี้เฮาสิมาทายท่านเพิ่นบ่ฮะ
บ้านตรงข้ามกันนี่ล่ะค่ะ
โอ้อยู่บ้านอยู่ตรงข้ามกัน
ค่ะ ค่ะ
ญาติพี่น้องกัน
พี่น้องกันค่ะ
โอ้นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผู้ใดอยากรู้แนวทางก่อน
ครับ
อ่า ดูก่อนได้เปรียบหยิบลอตเตอรี่ได้ก่อน
ครับ
ค่ะ
อ่าชื่อว่าช่องเงียงล่ะ
เซียนหน่อยผ้ารวยกับ เอ่อ รวยไม่เลิกค่ะ สองซ่อง
เซียนน้อยพารวย แล้วก็รวยไม่เลิก
ค่ะ ค่ะ สองซ่องเด้อค่ะเด้อ
เนาะ สองช่อง
ค่ะ
โอ้นี่เอา
ฝากกดติดตามหน่อยเด้อค่ะ
บาทนี้สิได้ไปสัมภาษณ์เซียนน้อยพารวย
ครับรวยรวยบ่เลิก
ครับรวยบ่เลิกสิได้ไปสัมภาษณ์
รวยบ่เลิก
ค่ะ
เพิ่นนี่มัน
ครับ
อ่า
เพราะว่าเพิ่นได้ก่อน
เฮารับอยู่พุ่นเลย อ่าบ่ต้องมาไกลบ่ต้องเปลียงน้ำมัน
บ่ต้องมาไกลกันบ่โอ้
รัดเลย
เพิ่นก็มาสัมภาษณ์ก่อนแล้วค่ะ
บอกโอ้เพิ่นมาสัมภาษณ์แล้วบ่
บอกตัวดีเพิ่นไปแล้วค่ะ
เอ้าเพิ่นมาสัมภาษณ์บอกตัวดีเพิ่นไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
โอ้อะจะได้กะผู้ใดอยากรู้ก่อนกะมีหลายช่องทางให้เลือก
ครับ
เนาะ
ครับ
ค่ะ
อ่ากันมักสไตล์ช่องไหนก็ว่ากันไป
แม่นแม่น
กันผู้ใดอยากรู้ตัวเลขก่อนนี่เฮือสิไปดูช่องอ่าทั้งญาติพี่น้องเพิ่นเนาะ
ครับก็ได้
อ่าญาติผู้ใกล้ชิดเพิ่นกะเปลี่ยนชื่อช่อง
ครับ
เซียนน้อยพารวยกับรวยไม่เลิก
โอ้ป้าดตัวขยันก็ได้เปลี่ยนชื่อช่องได้บัดนี้
ไม่บ่เลิก
รวยบ่เลิกเด้อค่ะ
เออ
เบิ่งเรารวยบ่เลิกค่ะ
รวยรวยบ่เศร้าจักเตีย
แม่นค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนมีโชคก็สิได้เปลี่ยนเป็นคนรวยมีโชค
เออ เออบ่แม่นรวยไม่เลิกมีแล้วแต่ผมสิตั้งชื่อบ่ไม่บัดนี้เลิกแล้วถึงจะรวย
บ่ โอ้
เออ
โอ้
แต่ตัวเนาะ
ค่ะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็แนวทางตัวเลขของแม่น้องพุ่มก็มีให้ซ้ำนี่นะครับจังไดก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับสำหรับแม่น้อง
ค่ะ จ้า ค่ะ